สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักของครูโอนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้แสนรักนะคะ หัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ ส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูโอมีเพลงมาให้เด็กๆฝึกร้องด้วยนะคะ ชื่อเพลงกิ่งก้านใบค่ะ เพลงกิ่งก้านใบนะคะ เรามาพูดเนื้อร้องกันก่อนนะคะเด็กๆ กิ่งก้านใบ ชะ ชะใบก้านกิ่ง ได้ไหมคะเด็กๆ อีกครั้งนะคะ ท่อนแรกนะคะ กิ่งก้านใบ ชะ ชะใบก้านกิ่ง เก่งมากลูก ท่อนที่สองนะคะ ฝนตก ฝนตก ลงมาจริงๆ ลงมาจริง ต่อไปนะคะ ชะ ชะกิ่งก้านใบ ชะ ชะกิ่งก้านใบ ได้ไหมคะเด็ก อีกท่อนหนึ่งก็ ชะ ชะกิ่งก้านใบ ทีนี้ครูโอมีท่าประกอบให้เด็กๆลองฝึกเต้นกันดูนะคะ เต้นได้แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูโอดูนะคะเด็กๆ คำว่ากิ่งก้านใบเด็กๆลองยื่นแขนออกมาสิคะ แขนของเราเป็นกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาแบบนี้ อุ้ยเหมือนแม่นาคเลย <laughs> กิ่งนะคะยื่น นะคะ ส่วนก้านเด็กๆก็ทำไมคะ พับแขนเข้ามาหาข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ ก้าน ใบเด็กก็ทำอย่างนี้ค่ะ ใบ มันโดนลมมันก็จะพัดทิ้งใช่ไหมคะ พอคำว่าชะ ชะ เด็กๆนะคะ ตีที่ขาหน้าขาตัวเอง ชะ ชะ เด็กก็กลับมาที่ท่าใบ แล้วก็กลับมาที่แขน แล้วก็กลับมาคำว่ากิ่งก็ชูตรง ฝนตก ฝนตกทำยังไงคะเด็กๆ ฝนตก ถ้าฝนตกสิคะลูก ฝนตก ฝนตก ลงมาจริงๆ ลงมาจริงๆ ชะ กลับไปตีที่หน้าขาของเราค่ะ ตบตักก็ได้นะคะ ชะ ชะ แล้วก็กลับไปที่กิ่งก้านใบ แล้วก็ไปที่ตักตัวเอง ชะ ชะ กิ่งก้านใบ ได้ไหมคะ <laughs> พื้นที่ครูโอแคบไปหน่อยค่ะ ยื่นแขนออกไปยาวอย่างนี้เลย เด็กๆถ่ายนะคะ เด็กๆทำที่บ้านเด็กๆยืนขึ้น ลองทำท่าตามที่ครูโอบอกนะคะ ค่ะ ยื่นแขนออกมาเลยค่ะ ก้านแตะที่แขนค่ะ ใบโบกค่ะ แล้วก็ตีที่ขาของตัวเองนะคะ ถ้าใคร เลยค่ะ ชะ ชะ ใบ กิ่ง ฝนตกทำไงคะ ฝนตกลมลาจริงๆ ฝนตกลง จริง ชะ กิ่ง ก้าน ใบ ชะ ชะ กิ่ง ก้าน ใบ ทำได้ไหมคะ เรามาร้องเป็นเพลงต่อเนื่องนะคะเด็กๆ กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะ ชะกิ่งใบชะ ชะกิ่งก้านใบ กิ่ง ชะ ชะใบกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตก ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะกิ่งก้านใบ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ส่วนแรกนะคะ ใบสำหรับค่ะ มีหน้าที่สร้างอาหารนะคะเด็กๆ ต่อไป ผลค่ะ ใช้ขย ผลบางชนิดก็สามารถกินได้บางชนิดก็กินไม่ได้นะคะเด็กๆ ดอก มีหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะ ไปนะคะ ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงอาหารค่ะ ราก ยึดลำต้นและดูดอาหารต่างๆของต้นไม้ค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ อันนี้ครูโอมีเกมทายชื่อต้นไม้ เรามาช่วยกันดูนะคะ ต้นไม้ที่เด็กๆเห็นเนี่ยคือต้นอะไร มีชื่อ นี่ต้นแรกเลยค่ะ ใบลักษณะกลมค่ะ ก้านยาวเลยนะคะ เราไว้สำหรับบูชาพระด้วยนะคะ ใครตอบได้ 1 2 3 เฉลยค่ะ มีใครตอบถูกคะ ดอกบัวนั่นเองค่ะ หรือต้น ต่อไป โอ้โห อันนี้เห็นภาพเด็กๆ ต้องตอบได้แน่เลยค่ะ มันเป็นยังไงคะเด็กๆ ใครเคยได้ลองดมกลิ่นดอกไม้ชนิดนี้บ้าง เป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ด้วยนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ มีคนทายถูกไหมคะ ดอกมะลิค่ะ ต้นมะลินะคะเด็กๆ ต่อไป โอ้โห เลย เวลาลูกดก เข้าไปใต้ต้นมันนะคะ อาจจะพลาดได้นะคะ เพราะบางลูกมันสุกบ้างมันอาจจะหล่น นั่นก็คือต้นอะไรคะ เฉลยเลยค่ะ บ้างตบมือให้ตัวเองดังๆเลยนั่นก็คือต้นมะพร้าวค่ะ ถ้าเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ชอบกินส้มตำ ขาดผลไม้ชนิดนี้ไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือต้นอะไรคะเด็กๆลูกเต็มคอเลย ที่บ้านใครปลูกมั้งคะ นั่นก็คือเฉลย คอนั่นเองค่ะ อันนี้นะ ใบของมันนะ กลิ่นเหม็นมากเลย ใครเคยดมบ้าง กิ่งของมันนะคะ เอาไว้ปราบเด็กดื้อได้ด้วยนะ ใครรู้ ผลของมันมีรสเปรี้ยวค่ะ นั่นก็คือต้นมะยมนั่นเอง ต่อไป ต้นสีเขียวใบยาว มีประโยชน์ทั้ง เขาเรียกว่าต้นอะไรคะเด็กๆ ต้น กล้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้านวันนี้มานะคะเด็กๆวันนี้เราจะให้เด็กๆแสดงฝีมือการวาดรูปลำต้นของต้นไม้ แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขานะคะ จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีลำต้นให้สวยงาม ต่อจากนั้นเด็กๆก็ใช้นิ้ววิเศษของเด็กๆนะคะ นิ้วไหนก็ได้ หรือใครจะสนุกใช้ 5 นิ้วก็ได้นะคะเด็กๆ เราเอาสีน้ำมาค่ะเด็กๆ ผสมสีเราก็เอาใช้นิ้วของเรานะคะ แตะไปที่สีน้ำ แล้วก็มา พิมพ์นิ้วมือของเราเล็กๆนะคะ ที่กิ่งก้านใบนะคะ ให้มันเป็นต้นไม้สวยงามแบบนี้ได้เลยนะคะ โอ้รอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ ตั้งใจทำให้สวยเลยนะคะลูก สำหรับวันนี้ ไปกันก่อนเลยนะคะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย